สวัสดีค่ะ ตกใจ รถมาเทียบข้าง สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้ยังมี ยูฟ่า เนชั่นส์ลีก นะคะ จัดเต็มกันไปเลยตั้งแต่ ห้าทุ่ม ทีมชาติอังกฤษจะไปเยือนฮังการีค่ะ ซึ่งในก่อนเกมเนี่ยแอบเห็นมาว่าแวบว่าแกเรธ เซาเกตบอกว่าฟิลโฟเดนจะไม่ได้ลงเพราะว่าติดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็น่าเสียดาย แต่ว่ามันก็ยังมีคู่ใหญ่อย่าง อิตาลีกับเยอรมนีอ่านี่ก็จะลงเตะคืนนี้ตีหนึ่งสี่สิบห้า แล้วก็มีอะไรอีกแอฟริกันอ่าเนชั่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์ เซเนกัลจะเจอกับเบนินอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งซาดิโอมาเน่ก็อยู่ในแคมป์ด้วยนะอ่ะก็ลองเลือกดูกันมีบอลเจลีกอีกก่อนที่จะบอล ยู ยี่สิบสาม จะลงเตะกับมาเลเซียในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพูดถึงคู่บิ๊กแมตช์สำหรับเนชั่นลีกในลีก A กลุ่มที่สามนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นการเจอกันระหว่างอิตาลีกับทางฝั่งของ เยอรมนี ซึ่งอิตาลีค่ะ เราก็เห็นการเพิ่งจะเตะไอบอลถ้วยแชมป์ชนแชมป์เสร็จนะคะ แล้วก็สื่ออังกฤษเองอาจจะยังไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ แต่ว่าจากที่ทีมงานข่าวเช้าเอามาอัปเดตเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยประมาณอ่านข่าววันนี้ เอ่อเขาปล่อยตัวผู้เล่นไปเยอะเหมือนกันนะคะ เหมือนไม่เน้นและ Nations League อะปล่อยตัวแบบอะอย่าง อย่างใครอะ อย่างเบนันเดสกี้กับเคียซ่าหรือว่าอินเซนเย่อะอินเซนเย่กับเบนันเดสกี้อ่ะสองคนนี้เพิ่งปล่อยตัวออกไป คือไม่ได้เจ็บนะ แต่ปล่อยให้ไปพักผ่อน เพราะว่าคือเล่นกันจนไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วนะคะ ก็เลยถูกปล่อยออกไป แต่ทางฝั่งของเยอรมนีอ่ะ คือไม่มีปัญหาอะไรไง เพราะว่าเขาก็เตรียมทีมตามโปรแกรมปฏิทินของพวกเขา มันไม่ได้มีต้องไปเตะแชมป์ชนแชมป์เหมือนอย่างอิตาลี ก็ ทิโมแวร์เนอร์มาแน่นอนเอ่อนักเตะบาเยิร์นก็จะครึ่งทีมเหมือนเดิมค่ะสำหรับเยอรมนี มานูเอล นอยเออร์นะคะเอ่อหลายๆคนวันนี้เยอรมนีน่าจะชุดใหญ่กว่าทางฝั่งอิตาลีอยู่แล้ว เพราะอิตาลีเองดูเหมือนจะไม่เน้นแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกด้วยเอ่อแต่พวกคืออย่างอย่างที่ว่าแหละทัวร์นาเมนต์เนชั่นส์ลีกค่ะมันคือทัวร์นาเมนต์ที่เปิดโอกาสให้ทีมเล็กได้คว้าโควต้าไปยูโร ซึ่งอิตาลีเองก็อ่ะโอเคทีมใหญ่มันได้ไปอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เก็บมารักษาตัวนักเตะไว้จะดีกว่า แต่เยอรมนีวันนี้น่าจะมาแน่นะคะ ด้วยความที่อย่างทิโมแวร์เนอร์เองหลายๆครั้งที่เขาลงเล่นในทีมชาติเนี่ยเขาก็เล่นได้ดี แล้วก็ยิงประตูได้ดีด้วย ก็อย่างที่เรารู้กันแหละเขาแจ้งเกิดจากการที่เล่นอยู่ในบุนเดสลีกานะคะ ตอนสมัยนั้นก็คือแบบโอ้โหยิงมีประตูเป็นกอบเป็นกำเล่นได้ไหลลื่นดีทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทัพอินซีเหล็กแล้วกันนะคะ ที่จะเอาชนะอิตาลีค่ะ สามประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ให้ สามหนึ่ง นะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งขอไปทางฝั่งฮังการีกับอังกฤษอย่างที่เราบอกกันไป คู่นี้เตะเร็ว ห้าทุ่ม อังกฤษไม่น่ามีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นต่อให้จะไม่มีฟิลโฟเดนนะคะเพราะว่าตัวอื่นยังทดแทนกันได้เหมือนเดิมค่ะสำหรับลูกทีมของแกเรธ เซาเกตนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคืนนี้จะใช้ใครกับการเจอกับฮังการีให้อังกฤษแล้วกันนะคะที่จะเอาชนะฮังการีสองประตูต่อศูนย์ก็ไปดูสถิติกันก่อนได้ทั้งสองคู่เลยนะคะรวมไปถึงบอลอื่นๆไม่ว่าจะบอลเจลีกหรือว่าบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะคะก็มีให้เลือกสรรกันดูแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยทีมชาติก็จะดึกหน่อยแล้วก็ห้าโมงเย็นขอแอบนอกเรื่องบอลนิดนึงห้าโมงเย็นวันนี้มาดูวอลเลย์บอลกันต่อนะคะใครที่รู้สึกว่าอยากดูอะไรกีฬาช่วงเย็นๆวันหยุดแบบนี้แนะนำเลยวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกค่ะมันแน่นอน นักกีฬานักตบลูกยางสาวไทยชุดนี้บอกเลยใจโคตรเด็ดโคตรได้แล้วอาวุธเนี่ยแบบเด็ดขาดมากต้องดูนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตความพร้อมเรื่องของ ยู ยี่สิบสาม กันก่อนที่จะเจอกับมาเลเซียนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
Preview.